สวัสดีค่ะ
โอ้มื้อนี้มากวนน้องแอกมืดๆจั่งใดก็ขอเวลารบกวนจักหน่อยแหน่เด้อ
เออ
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าน้องเอ็กคนดวงเฮงเนี่ย ได้เลขเด็ดงวดนี้ <laughs> บ่แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ ถูกบ่เลข
งวดที่ผ่านมานี่บ่ถูกครับ
แม่นๆหลุดแล้วแม่นบ่งวดที่ผ่านมานี่คือบ่
บ่ถูก
ครับครับ
ถูกแม่นบ่ โอ้ยหลังจากที่เราเพิ่นถูกมาหลายงวด งวดล่าสุดนี่บ่ถูก
ครับ ล่าสุดนี้บ่ถูก
มื้อนั้นเราก็ได้สัมภาษณ์น้องแอกอยู่เด้มื้องานอ่าแม่ครูบวงสรวงเนาะ
ค่ะ
ครับมื้อแม่ครูบวงสรวง ครับก็ได้สัมภาษณ์ทางน้องแอกลงช่องอยู่นะครับ เพิ่นก็ปล่อยแนวทางไปอยู่ดอกให้แนวทางเลขชอบเลขมักเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าก็งวดนี้ก็ก็บ่เข้าครับก็บ่เป็นหยังครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ ถูกหวยถูกซุงวดเพิ่นก็สิว่าเป็นปอบซั่นนะ
จ้ะ แต่แต่จริงของน้องน่ะบ่แม่นว่าบ่เข้าเดะ
ครับ
เอ่อ เลขที่น้องได้มาน่ะ มันไปเข้าไอ้ ธ.ก.ส. หรือออมสินนี่ล่ะค่ะ
เลขออมสิน
บ่เอาไปถูกออมสินบ่งวดนั้นน่ะ
ค่ะ เออสามตัวตรงเดะ
บู
จ้ะ
๊
มันไปออกไปออกออมสินเฮือ
ย
ธ.ก.
เพราะ
ส. นี่ล่ะ
จุดธูปได้ อั่น เก้า
อ่า
ครับ
สามห้าแหม มันไปออกออมสิน
อา ไปเอาออมสินบ่
จ้ะ
ครับ
แม่นบ่แม่นว่าหลุดเลยเดะ
อื ม
ค่ะ เพราะว่าน้องไปเข้าออมสินน่ะนะ
เลขใหญ่บ่เข้า
ครับ
เด็กใหญ่บ่เข้าค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นนี่มองข้ามบ่ได้เดะเนาะในส่วนของเลขอ่า
แม่นแม่นค่ะ
ออมสิน
ครับ
เลขออมสินนี่มองข้ามบ่ได้เลย แต่ว่านอกจากอ่าเลขรัฐบาลแล้ว คือได้ยินข่าวว่าลาวกับฮานอยนี่ถูกจนขี้คร้านถูก
แต่ว่า
แม่น
ลาวนี่ได้แบบได้เรื่อยเรื่อยอยู่ครับ
อา
ลาวเนี่ย
ครับ
แม่น
อ๋อ น้องแอ๊กได้มาแต่ทางไหนครับ ตัวเลขสำหรับตัวเลขลาว
ก็ เลขลาวบางทีก็ฝันได้แหน่กับจุดธูปขอนำย่าจั่งซี้
จุดธูปขอนำย่าแม่นบ่
อา
แม่นครับ
อันธูปนี่ไปเอาไปเอามาจากไสก่อคะ
มาแต่คำชะโนด
อ
อืม
ถ้าเอามาจากคำชะโนดนี่มาจุดนี่ได้
ืม
ได้เลย
ถ้าเอามาจากคำชะโนดน่ะ
เออ
แม่น ถ้าผมเดะ แต่ผู้อื่นบ่รู้คือกัน แต่ผมเอามานี่ผมสิมาขอนำ
เออแต่คันเอาหม้องอื่นนี่
เพิ่นจั่งซี้ มัน มันมันจะเข้าแหม แต่ว่าถ้าธูปจากตรงอื่นนี่จะบ่ค่อยเข้าเลยของผมน่ะ แต่ถ้าผมเอามาจากคำชะโนดนี่
ครับ
มันสิเข้า เข้าเรื่อยเลยครับ แต่ส่วนมากสิเป็นเลขลาว
อืม
คือเว้าเป็นตาไปคำชะโนดแท้เนาะบาดนี้เนาะ
มันมันแล้วแต่คนอีกเดะ
ฮะ
แล้วแต่คน อืมห่าลางคนเอามาก็บ่เข้ามันมันแล้วแต่ลัทธิไผมันจั่งซี้แหมค่ะอืม
ครับ อืม เอาไอ้ธูปเพิ่นแจกอยู่หม้องใดคำชะโนด
ผม อั่น บูชาเอานำร้านที่เพิ่นขาย อั่น
เพิ่นเพิ่นขายห่อละซาวแม่นบ่คะ
เครื่องเอ่อ แม่นแม่นครับ
อ๋อถ้าธูปที่เอามาจากคำชะโนดจั่งสิแม่น
อ๋อ แม่นห่อละซาวสามห่อห้าสิบ
แม่น
ครับ
อิหยังประมาณนี้แม่นบ่คะอ๋อ
แม่น
ครับ แล้วแล้วเป็นเลขรัฐบาลเนี่ย เข้าเรื่อยบ่สำหรับธูปคำชะโนด
แต่ว่าถ้าผมเอามานี่มัน มันบ่ค่อยเข้าแหม ถ้าเลขรัฐบาลน่ะ
อืม แต่ส่วนมากนี่คือน้องแอกก็สิฝัน
อืม
ครับ
เป็นหลักแล้วก็ขอย่า
ครับ
ครับต่างหาก
แม่นครับ
เอาแล้วบัดนี้ งวดนี้เป็นจั่งใดฝันไป
มันก็ฝันแต่ว่าไปเก็บเห็ดเมื่อคืนนี้ ฝันไปเก็บเห็ด
เมื่อคืนฝันว่าไปเก็บเห็ด
ครับ
เอ้าลืมไป ปกตินี่น้องแอกนี่พอต่องวดมานี่บ่เกิน4-5มื้อ
ค่ะ
เพิ่นจะมีเลขที่เพิ่นลงทุนแล้วเพิ่นจะลงทุนเป็นที่เรียบร้อยเลยเดะงวดนี้ลงทุนไว้ยัง
ลงทุนไว้แล้วครับ
ลงแล้ว
ครับ
นั่นเห็นบ่
แต่แต่รัฐบาลนี่ก็บ่แม่นว่าน้องบ่ถูกเดะน้องก็ถูกอยู่แต่บ่ได้หลาย
ครับ ครับ
ค่ะก็จะอยู่หลักหมื่นแต่ก็บ่แม่นว่าถูกทุกงวดสำหรับรัฐบาลหั้นนะ
อืม ครับ
แต่ว่าน้องก็ได้เรื่อยๆคือกัน
ครับผม ครับ
แต่ว่าอันที่ได้เรื่อยๆเลยคือลาวกับฮานอย
ครับ
ที่ที่เห็นแม่นบ่คะ
อืม
ครับ
ค่ะ
คือลาวกับฮานอยนี่ ถูกเกือบทุกมื้อ
ค่ะ
ก็บ่ บ่ได้เล่นทุกมื้อ ก็เป็นแบบว่ามื้อใดฝันดีจั่งซี้ก็จั่งไปลองเล่นเบิ่งจั่งซี้
อ๋
ค่ะ
นะครับ
อ
หรือมื้อมื้อใดจุดธูปจั่งซี้ก็เอาไป
ครับ
ลองลอง
ครับ
เป็นวันพระวันหยังจั่งซี้
เสี่ยงเบิ่งเบิ่งค่ะ
เรา มื้อสำคัญจั่งซี้เราก็จุดธูปขอเพิ่น
ค่ะ
ครับ
เอ้าเว้าแล้วหมู่บ้านนี่ เป็นวันพระจุดบ่คะ
มื้อวานนี้บ่ได้จุด แต่ว่าก็มาหาปู่อยู่มื้อวานนี้
พลาดแล้วบ่ได้จุดธูป
เอามาหาปู่ว่าซั้น
ออกมาหาปู่ก็เลยบ่ได้จุดธูป
อา
ครับ
อ๋อก็
อ๋อ เอาเอาบัดนี้ เอามาในส่วนของน้องแอกก่อน
ค่ะ
ตอนนี้นี่ลงทุน เลขตัวใดไปแล้ว
ตอนนี้ก็ซื้อเลขอะได้เบอร์โทรศัพท์มาใหม่แหมครับ
ครับ
อืม มันเป็นเลขมงคลแม่นบ่คะ
ก็เลย อั่น ครับ มันเป็นเลขมงคลแหม
อ๋อ
เปลี่ยนเบอร์ใหม่
อืม ครับ
ค่ะ
มัน อั่น ลงท้ายด้วย อั่น เลขสี่ตัวนั้นมันสิได้สองสามเก้าหนึ่งแต่สองสามมันออกไปแล้ว
สองสาม สองสามเก้าหนึ่ง
ครับ
สองสามสามสองออกไปแล้ว
ครับ
อ่าเหลือเก้าหนึ่งเป็นตัวสองตัวท้าย
แม่นแต่ก็ซื้อมานี่คือซื้อไว้ก็คือสามเก้าหนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้ที่ลงทุนไปคือสามเก้าหนึ่ง
ครับ
อืม
เป็นเบอร์มงคลนำแล้วก็เลขสวยก็เลยคิดมักบ่
ครับ แบบว่าเปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็เลยลองซื้อเบิ่งมันเคยออกไหมครับ
อ๋อ มันเคยออก
ครับ
คนดวงดีเฮ็ดหยังก็ถูกเนาะเฮ็ดซื้อหยังก็ถูก
แม่นครับ เอ่อปกตินี่คันใช้เบอร์โทรนี่บ่ได้ซื้อแบบธรรมดาแม่นบ่คะ
บ่ครับ
อ๋อ จะเอาแต่เลขมงคลมามาใช้แม่นบ่คะอ๋อ
แม่น มีอั่นเอื้อยเพิ่นนั่นหาให้ เพิ่นนั่นเฮ็ดกับ เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะ
อ๋
อ๋อค่ะ
เพิ่นเป็นคนหาเบอร์มาให้
อ
เพิ่นประมูลมาให้แหมครับ
เป็น
เอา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 
อ่ามันมันจะเป็น อ่า เลขที่ที่แบบเกี่ยวกับดวงจั่งซี้หั้นนะ
ครับเลขมงคลก็คือก่อนที่จะเลือกเบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็คือเบิ่งดวงเราก่อน
แม่นค่ะ
แม่น
แม่น
ว่า
ครับ
ค่ะ
ถูกกันบ่
ครับ
เราเกิดวันเดือนปีนี้
ครับ
เออ
ครับ ผู้ชาย
ค่ะ
ต้องใช้เบอร์แบบใด
แม่น
ค่ะ
ผมเคยได้ยินอยู่
นะน้องเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าเลขมงคล
ครับ เลขมงคล
จ้ะบ่แม่นเลขมงคลอีกแบบหนึ่ง
แต่ว่า ของน้องผมก็เปลี่ยนให้น้องคือกัน
ครับ
แต่ออกไปแล้วงวดเมื่อกี้นั่นล่ะ มัน อั่น ลงท้ายด้วย อั่น สองสามสาม
อ
อา
แต่น้องผมืน่ะถูกอยู่
ม
ผมบอกมันซื้อไว้เลขเบอร์โทรมัน
คือเว้าเป็นตาไปเปลี่ยนแท้น้อบาดนี้
เพิ่น เห็นเห็นว่าซื้อเป็นงวดที่สามมันบ่ค่อยค่อยออก
แม่น
ครับ
ค่ะ
ครับ ซื้อไว้ให้ เพราะเปลี่ยนเบอร์ให้แกนะ
ครับ ครับ
แกแบบว่า
อืม
หาเงินก็ได้อยู่แต่หั้นบ่ค่อยมีเงินจั่งซี้นะ
ครับ
ก็เลยอยากให้น้องมีเงินมีหยังก็เลยเปลี่ยนเบอร์ให้แก
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยบอกแกซื้อเลขเบอร์โทรไว้
ค่ะ
ตก บัดนี้งวด งวดที่สามแกก็ซื้อมาตลอดเลย นี่งวดที่สามก็เลย มันก็เลยออกถูกสามตัวตรง
ถูกสามตัวตรงเลย
ครับ
ค่ะ
กับ อั่น สองสามสามสองนำ
ต่อของน้องแอกนี่เลขสี่ตัวสองสามเก้าหนึ่งนี่สองสามออกไปแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ เหลือแต่สามเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับ
ละ
เก้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ หลังจากที่ลงทุนแล้วเป็นจั่งใดคะ
ก็
ฝันดีไป
ฝันดีบ่คะ
ก็ฝัน ฝันนี่ล่ะแบบนี้ล่ะ ฝันเรื่อยเรื่อย ฝันว่าไปเก็บเห็ดเก็บหยังนี่ครับ
ค่ะ
เก็บเห็ดอีกแล้ว <laughs> บุ้ยเดี๋ยวเด้อปกตินี่เป็นคนมักเก็บเห็ดบ่
ก็
ก็เก็บอยู่
เก็บอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มัน มันบ่แม่นหน้าเห็ดเนาะ
เออ มันบ่สมควรที่จะฝันว่าเห็นเห็ดอิหยังซี้เห็นไหม
สัมภาษณ์น้องแอกมาสามงวด เก็บเห็ดทุกงวด
เก็บทุกงวดเออ
เออ แต่ถ้ามันเป็นฝันดีอยู่เดะ
ครับ
แต่ถ้าเราฝันแบบนั้น แต่ว่าถ้าเรามาซื้อเลขสมมุติว่าคือจั่ง อั่น สิเป็นเลขลาวจั่งซี้นะ
ครับ
มันก็ถูกเลยเดะ
อื
ถ้าฝันแบบนี้นะ
ค่ะ
ม
สิถูกไปก่อนเลยจั่งซี้แหม
อืม
โอ้ยว่านะน้องแอกฝันว่าได้เก็บเห็ดนี่ถูกรถเลย
ครับ
บ่ถือลาวก็ถือข้างน้อยบ่ถือข้างน้อยก็ถือรัฐบาลจังซี่
แม่น ครับ
วันนี้ก็เก็บเห็ดอีกแล้วที่บัด
ค่ะ
อื
แต่แต่ตัวเลขของน้องนี่
ม
อย่าพลาด ธ.ก.ส.
ครับ
กับออมสิน
ออมสินกับธกสเนาะ
แม่นค่ะ เพราะว่าลักษณะเอ่อตัวเลขนะมันมักไปออมสินไหมคะ
จั่งใดก็ต้องติดไว้ ครับ
จะมาหนึ่งมาสามมาอิหยังไปลักษณะจั่งซี้นะออมสินน่ะค่ะ
ครับ อื
น่าน่าสนอยู่
ม
อย่าลืมเด้อว่าแม่ครูเคยได้อยู่เด้อนี่ออมสินนี่
ครับ เก้าหนึ่งนี่บ่ครับสามเก้าหนึ่ง
แม่นค่ะ เอาคือว่าได้หลายคือกันอยู่งวดนั้น91 อะนะ
อ๋อสามเก้าหนึ่ง
เออ
สามเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่งงวดนั้นผม โอ้ได้หลาย
นั่น ค่ะ
งวดสามเก้าหนึ่งที่มันออก อ่า ตอนนั้นเลขอ่า
พญานาคบ่
บอครับ บ้านยุมศรี
อ๋อ อ๋อๆแม่นๆๆอ๋อ
เลขบ้านยุมศรีน่ะได้หลาย ที่ออกสามเก้าหนึ่ง
จ้ะ แต่แต่ อั่น ตอนนั้นแม่ครูยังบ่ทันได้รู้จัก อั่น วัดนี้เนาะ
ครับ บ้านยุมศรี
แม่ครู แม่ครูก็ได้กับปู่ก็ได้หลายคือกัน
โอ้เก้าหนึ่งสิมาอีก
ซื้อจนเขาเอามาคืน
ครับ
ซื้อหลายๆจนเขาเอามาคืน
เอา ครับ เอาวันนี้น้องแอกในส่วนตัวเลขของน้องแอกนี่ สามเก้าหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ ตัวเดียวบ่มีเลขอันใดอีกบ่ที่ว่าคิดมักแล้วก็เฮาลงทุนไป
ก็เพิ่งจะไปซื้อมามื้อนี้แหละ เลข อั่น ปู่เพิ่นให้มื้อคืนนี้
อ
โอื้
ม
ได้ยินแม่ครูเว้าอยู่ เมื่อคืนนี่น้องแอกมาหาแม่ครู
ครับ
อ่าบ่แม่นมาหาแม่ครู
มาหาปู่ค่ะ
มาหาปู่ตอนที่แม่ครูทำพิธี
ครับ
คือว่าปู่เขียนใส่มือให้ตัวแดงจึ่งครึ่งพุ่น
ค่ะ
แม่นครับ ไม่ใช่มันสั่นลบ
อ๋อใส่ๆๆๆเอาเอาขึ้นมาโชว์เบิ่งดู
เอาเอา
มันสิลบ ครับเนี่ย
ครับผมป๊าดห้านิ้วเลยบัดนี้
กะกะซูมใกล้ๆอ่ะอันนั้นสิซูมก่อน
ไส บ่เห็นนี่ครับ
บ่บ่เอาไปใกล้ๆเลยนะลองซูมนะ
เดี๋ยวเด้อเลขตัวใดนี่60บ่
มันจะเป็นลักษณะเดียวเดี๋ยวนั่นเพิ่ม
แม่นบ่เลขเลขหยัง
มันเป็นหกศูนย์ก็ได้ เก้าศูนย์ก็ได้
60 ก็ได้90 ก็ได้แม่นบ่
เพื่ออันขีดขีดตามไอ้นี่เนาะขีดตามที่เพิ่นเขียนไว้เนาะค่ะ เพิ่นจะเขียน อันนี้แม่ครู่จะขีดตามที่ในมือน้องเนาะจะเป็นลักษณะนี้ เป็นแบบนี้เนาะแต่แต่อันนี้บ่บ่ชิดกันเนาะ
แม่น
บ่ชิดกัน แต่ว่ามันตรง แต่อันนี้ขึ้นสูงอยู่เด้
อืม
ขึ้นสูง เอาตามเส้นเลยเนาะเป็นอย่างนี้ยค่ะ
ไหนน้องแอกโชว์ดู อ๋อ ถ้าดูอีกด้านหนึ่งจะ อ๋อ ดูเป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้แต่
ค่ะ
แต่ถ้าเบิ่งให้ให้เบิ่งแบบนี้ควรจะเป็น
ดูแล้วจะเป็นศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า แต่ถ้า ถ้าเพิ่นเขียนให้ผม ผมสิว่าเป็นหกศูนย์นี่ ผมสิมาเบิ่งแบบนี้
ครับ อื
ครับ
ม
แต่แต่ตัวเลขที่ปู่เขียนให้นี่
ครับ
ปกติเราต้องยึดกับคนที่โดนเขียน
คนที่โดนเขียน
ค่ะ
ว่าเขาเบิ่งเป็นตัวใดแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ แต่แต่น้องนี่ มึงเป็นมึงมึงเป็นตัวใดคะค่ะ ที่ปู่เขียน
ครับ ผมก็ว่าหกศูนย์ล่ะนี่
เป็นหกศูนย์
แต่ก็กันไว้นำเก้าศูนย์ล่ะมันตัว
ครับ
อืม
เดียวกันครับ
อ่า
คือว่าคือว่าไปยับลอตเตอรี่แล้วมื้อนี้
ไปแล้วบ่ไปลงทุนแล้วบ่
ไปมาแล้วไปทอดเทียนนำ อั่น นี่นำแม่ครูล่ะครับ
เออมื้อนี้ไปทอดเทียน
ครับอืม
ก็เลยเอามา มาไว้นำ
ลงทุนแล้ว
ครับ
ลงทุนแล้ว
เรียบร้อย ฝันไปบัดนี้
บ่
ยัง มื้อแลงนี่ล่ะครับ
เฮา เฮาเฮาก็ไปเอา
หาเอามามื้อ
เอา
บ่
นี้ครับ
มามื้อนี้
บ่ทันได้นอน
ครับ
เอ้าก็จะมี อ่า เดี๋ยวนะตัวนี้เลขปู่ทำให้ก็เป็นน้องแอกเบิ่งเป็น60เนาะ
ครับ
ค่ะ
60 หรืออีกอันหนึงสิเป็น09ก็ได้เนาะ
ครับ แต่ปู่เพิ่นบอกว่าถ้า ถ้ามีบุญบารมีนำเพิ่น เพิ่นว่า
ครับ
มันก็สิมาตัวนี้ล่ะ สิ ถ้าจะได้เฮ็ดบายศรีให้เพิ่นน่ะ เพิ่นว่าน่ะ
ครับ
ปู่เพิ่นบอกเมื่อคืน
มาตัวที่เขียนใส่มือให้นี่บ่
แม่นแม่นเพิ่นว่าถ้ามีบุญเนาะ
แม่นครับ ถ้ามีบุญบารมีเพิ่นว่า
ครับ
มันสิมาตัวนี้ล่ะ เพิ่นว่าเดะ
อ่ะหาน้องแอคถือให้แหน่เอาโชว์ให้แหน่ครับ นี่คือแนวทางของน้องแอคที่ณตอนนี้ครับผม
อืม
เลขที่น้องแอ็กได้ทำการลงทุนไปแล้วครับ มีอยู่นี่แหละครับ น้องแอ็กจับศูนย์เก้าไว้นำบ่
ก็เอามาอยู่ครับ
เอามานำทั้งหกศูนย์กับศูนย์เก้าเนาะ
ครับ
เลขเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์มงคลที่ผู้ใดเป็นคนเบิ่งให้ก่อน
เอื้อย เอื้อยอยู่บ้านนี่ล่ะครับครับ
พี่สาวเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขโดยตรงเนาะ
แม่นครับ
อยู่บ้านนี้บ่
อยู่บ้านนี้ล่ะครับ
โอ้ถ้าเที่ยว FC เพิ่นอยาก
สนใจ
ขอ
ค่ะ
เบอร์มงคลในบัดติดต่อน้องแอกได้เลยบ่
ครับ ได้ ได้ครับ ติดต่อผมไป เพิ่นสิประมูลมาให้แหมครับ
อ๋อประมูลมาให้เอาน้องแอกยกขึ้นอีกนิดนึงเด้ออ๋อ
ครับ
โอเค
อ๋อบังหน้าเพิ่นเนาะบัดใดเอาลงอีกหน่อยก็ได้ซั่นโอโอเคโอเคเอาซ้ำนั่นล่ะเออ
เอาข้างๆเออ เอาข้างๆ เออ ได้อยู่ชัดอยู่
เดี๋ยวสิซูมเข้าไปครับอ่าครับเบอร์โทรเบอร์มงคลครับ อ่า ออกสองสามนี่ออกแล้วเพราะเลขสี่ตัวมันเป็นสองสามเก้าหนึ่งเนาะสองสามออกไปแล้วเหลืออยู่เก้าหนึ่ง
แต่เพิ่นก็ เพิ่นแจ้งมาก่อนที่จะหวยจะออกงวดเมื่อกี้พร้อมเดะเพิ่นส่งเบอร์มาให้
ครับ เพิ่นส่งเบอร์มาให้ก่อนแม่นบ่
แม่นครับ นี่เป็นเบอร์
ครับ แต่ว่าน้องแอกก็บ่ได้ซื้อสองตัวหน้าไว้แม่นบ่
แม่น บ่ได้ซื้อไว้
แล้วก็อีกคนหนึ่งน้องสาวหรือเปล่าที่ออกถูกถูกสามตัวตรง
น้องสาวครับ แม่นครับ
แต่แต่น้องซื้อสามสี่เด้
จากเบอร์มงคล ครับ
เลขของน้องเนี่ยซื้อสามสี่เด้
อืม
ค่ะเฉียดเฉียด
เมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อกี้ สามสี่
เออ
ครับ
เลขของน้องที่น้องให้อะสามสี่
น้องแอกให้สามสี่บ่
จ้ะ
ครับ
ครับอย่าได้น้องแอกถือไว้ตรงเที่ยงๆเด้อถือไว้เที่ยงๆเออเออถือไว้ก่อน
อืม
เอาบาดนี้ลองเบิ่งครับผมสามเก้าหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเห็นแล้วเลขเก้าหนึ่งเนี่ยบ่แม่นทั้งสามตัวเลยสามเก้าหนึ่ง
ค่ะ
เอาเดี๋ยวแม่ครู่เลขตัวปูวงตัวนั้นผมก็เห็นสามเก้าหนึ่งเลขตัวปูดำวงตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เลขกอดคอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมี EP สองเนาะ
ครับ
เพราะว่ามื้อคืนนี้น้องแอกนี่ได้เข้ามาร่วมพิธีกับแม่ครู
ครับ
และน้องแอกนี่สิได้เอ่อสอบถาม
ครับ
ปู่ว่าตัวไหนสวยที่สุดตัวไหนเด่น ตัวไหน ถ้าตัวนี้ไม่มาหรือตัวไหนจะมา
ครับผม
น้องจะได้อยู่ในพิธีเฮาก็จะสัมภาษณ์น้องกับแม่ครูร่วมกัน
ครับ อ๋อ ครับ
เอ่อจะได้เห็น เพราะว่าปกติแล้วสิบ่ค่อยมีผู้ใดมานั่งบอกเฮาจั่งซี้แหมเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเอาคลิปนี้เฮา
เอา ก็ชัดเจนแล้วเนาะครับสำหรับแนวทางของน้องแอกอ่าตัวเลขที่น้องแอกชอบแล้วก็ลงทุนแล้วก็คือ
ค่ะ
391 ซึ่งเป็นตัวเลขเบอร์มงคลของเพิ่น
ค่ะ
ซึ่งกาอ่าไปตรงกับของของของปูดำคือกันครับ แล้วปูดำเขียนให้น้องแอกครับ เขียนใส่มือให้น้องแอกครับ เขียนใส่มือน้องแอกก็มี60 หรือ 09 ก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าเราจะเบิ่งอ่าทางด้านใดแต่ว่าน้องแอกนี่สิมองเป็น 60 เนาะ
ครับ
เอาจังไดกะ ขอบคุณน้องแอกนะครับ ขอบคุณน้องแอกหลาย ๆ นะครับสำหรับที่แบ่งปันแนวทางฝากตอน FC ครับผมแม่ครู่มีหยังอยู่บ่เนาะ
บ่ค่ะ
เอาจังไดกะรบกวนน้องแอกซ้ำนี่แหละครับสันเนาะ
ครับ
ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ